สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field ครั้งหนึ่งนะครับ ช่องนี้สำหรับแฟนบอลพันธุ์แท้สำหรับคนที่ชอบพรีเมียร์ลีกและสำหรับคนที่รักนิวคาสเซิลนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกัน ถ้าคุณเป็นแฟนนิวคาสเซิลเหมือนผมนะครับ ผมเชื่อว่าในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย คงไม่มีใครรู้สึกว่าสบายใจเลย เพราะสโมสรของเรานะครับกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดครั้งหนึ่งในฤดูกาลนี้นะครับ กระแสด้านลบเนี่ยถาโถมเข้ามาหาเราอย่างหนักข้อมูลต่างๆถูกแชร์กันในโซเชียลมีเดียข่าวร้ายที่เกิดขึ้นแบบไม่มีหยุดยั้งตอนนี้นะครับ และดูเหมือนว่าอะไรๆก็เนี่ยก็จะแย่ลงไปอีก และก็แน่นอนนะครับว่าทุกคนเนี่ยคงทราบข่าวเกี่ยวกับแอนโทนีกอร์ดอนและก็ลูอิสฮอลกันไปแล้ว นี่เป็นข่าวร้ายที่เราคาดกันไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราก็ยอมรับมันได้ง่ายๆ แต่เรารู้ว่ามันก็ต้องเกิดขึ้น ไม่มีใครคิดว่าลูอิสฮอลเนี่ยจะมีชื่อในเกมนัดชิง โดยเฉพาะหลังจากที่เขาเนี่ยบอกเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าเขาต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญ นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนนะครับว่ามีบางอย่างเนี่ยผิดปกติ และตอนนี้เราก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเขาเนี่ยต้องเข้ารับการผ่าตัดและหมดสิทธิ์ลงเล่นตลอดฤดูกาลที่จะเหลือที่เหลือนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก เพราะลูอิสฮอลก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำงานได้ดีที่สุดในซีซั่นนี้ ส่วนกรณีของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยคงรู้อยู่แล้วว่าไม่มีทางที่เราจะอุทธรณ์ใบแดงของเขาได้สำเร็จ มันไม่มีโอกาสเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ และสุดท้ายเนี่ยสโมสรของเราก็ตัดสินใจไม่ยื่นอุทธรณ์ ซึ่งผมก็เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากจะทำให้เราดูเหมือนสิ้นหวังในสายตาทีมอื่นๆนะครับ แต่นั่นก็ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเดียวที่ทำให้แฟนบอลเนี่ยเรารู้สึกกังวล ในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีข่าวลือแพร่สะพัดไปในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับนักเตะตัวหลักๆที่เลยที่อาจจะพลาดลงเล่นในเกมนัดชิงนะครับ มันเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่มีการยืนยันของกอร์ดอนและก็ฮอลเมื่อวานนี้ จากนั้นก็เริ่มมี account บาง account ปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับผู้เล่นอื่นๆ โดยไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นนะครับ และสิ่งนี้เนี่ยก็ทำให้แฟนบอลของเราตื่นตระหนกอยู่ณเวลานี้ โดยเฉพาะข่าวลือเกี่ยวกับอเล็กซานเดอร์อิแซกเนี่ยหลังจากมีข่าวออกมาว่าอิแซกอาจจะพลาดเกมนัดชิงนะครับ ผมได้รับข้อความจากเพื่อนๆ และก็มีหลายคนลงโพสต์แสดงความเห็นในโซเชียลมีเดียกันอย่างดุดันนะครับ พูดถึงอเล็กซานเดอร์อิแซกไปต่างๆนานาว่าถ้าอิแซกไม่ได้เล่นเนี่ย เราจะเอาอะไรไปสู้ลิเวอร์พูล แต่สำหรับผมนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เชื่อข่าวนี้สักเท่าไหร่ ถ้าเราย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวนะครับ หลังเกมไบรตันเนี่ยเขาพูดถึงกับอีแซกว่าเขารู้สึกเหนื่อยล้าเท่านั้น เขาทำงานหนักมากเพื่อทีม และเราหวังว่าเขาจะไม่มีอาการบาดเจ็บ นี่เป็นประโยชน์ประโยคที่สำคัญมากนะครับ เพราะถึงแม้ฮาวจะไม่ได้บอกตรงๆเนี่ยว่าอีแซกไม่มีอาการบาดเจ็บเลย แต่ทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาถูกเปลี่ยนตัวออกเพราะความล้าเพราะแต่ไม่ใช่จากอาการบาดเจ็บ และจากข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยก็ เช้านี้อิแซกก็ยังลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตามปกตินะครับ ดังนั้นเนี่ยข่าวลือที่ว่าอิแซกบาดเจ็บนั้นน่ะ อาจจะไม่มีข้อมูลความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว แต่สิ่งที่ทำให้ผมกังวลมากนะครับ ตอนนี้ก็คือสถานการณ์ของสเวนบอตแมน เอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์ว่าสเวนบอตแมนเนี่ย ใกล้อาจจะกลับมาแล้ว เขาได้ลงซ้อมแบบเบาๆเมื่อวันเสาร์ แต่เขายังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับร่างกายของตัวเองนะครับ เราหวังว่าเขาเนี่ยจะกลับมาทันเกมถัดไป หรือไม่ก็เกมหลังจากนั้น คำถามก็คือนะครับ เขาจะกลับมาทันกับเกมเวสต์แฮมหรือเปล่า เพราะถ้าเขาไม่ได้ลงเล่นในเกมนั้นเนี่ย ผมไม่คิดว่าเราควรจะเสี่ยงส่งเขาลงในนัดชิงเลย สิ่งที่น่ากังวลคือบอตแมนมีสถิติการบาดเจ็บที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ เขาลงเล่นให้เราไป ห้าสิบหก เกมเนี่ย แต่พลาดไปถึง ห้าสิบสอง เกม นั่นหมายถึงว่าเขาเล่นได้เพียงครึ่งเดียวของเกมทั้งหมดตั้งแต่ย้ายมา เราสามารถพูดถึงคาร์ลมิลสันและก็โจวิลล็อกนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บบ่อยเนี่ย แต่สถิติของบอตแมนเนี่ยก็น่าเป็นห่วงไม่แพ้กัน และจากรายงานที่ผมได้รับมานะครับ วันนี้บอตแมนไม่ได้ซ้อมกับทีม อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาซ้อมเดี่ยวอยู่ตอนนี้ แต่เขา ยังไม่ได้กลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลนิดนึงนะครับ ในแง่ของแผนการเล่นสำหรับเกมนัดชิงเนี่ย ผมคิดว่า ตีโน่เนี่ยควรได้เล่นแบ็กซ้าย เขาเคยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในการดวลกับเอ็มบัปเป้มาแล้วนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย และเขามีความเร็วมากพอที่จะรับมือกับซาร่า ผมไม่คิดว่าแมตต์ทาร์เก็ตจะดีพอในเกมนี้นะครับ ส่วนคีเรนทิปเปียเนี่ยก็แกร่งเกินไปสำหรับตำแหน่งนี้แล้ว ส่วนแนวรุกทางฝั่งซ้ายนะครับ ตัวเลือกหลักคงเป็นฮาวิบานหรือโจวิลล็อก ผมอยากให้ฮาวิบานเนี่ยได้รับโอกาสเพราะ เขามีศักยภาพในการสร้างความแตกต่าง และถ้าเขาทำผลงานได้ดีเนี่ยอาจจะเบียดกอร์ดอนออกจากตัวจริงไปเลยก็ได้นี่ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าบานยิงประตูชัยชนะในในนัดชิงเนี่ยและเราคว้าแชมป์เนี่ย เขาจะกลายเป็นตำนานของสโมสรในทันที สรุปแล้วนะครับแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยและลูอิสฮอลเนี่ยก็พลาดเกมนัดชิงอย่างแน่นอนอเล็กซานเดอร์อิแซกเนี่ยยัง ไม่บาดเจ็บและมีโอกาสสูงมากที่จะลงเล่นได้ ส่วนสเวนบอตแมนนะครับยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ตอนนี้ และอาจจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้กับเวสต์แฮม ตอนนี้นะครับเรามีสองเกมสำคัญสุดๆ ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติเนี่ยเราต้องชนะเวสต์แฮมให้ได้เพื่อสร้างโมเมนตัมก่อนนัดชิง และอย่าลืมนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องเจอกับ พี เอส จี สองนัดติดต่อกันในแชมเปี้ยนส์ลีก พวกเขาอาจจะไม่รอดจากเกมเหล่านั้นโดยไม่มีอาการบาดเจ็บ เราก็ต้องรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เกมนัดชิงนี้เป็นโอกาส ของเราลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่ไร้เทียมทาน พวกเขามีจุดอ่อน และถ้าเราเล่นด้วยหัวใจเนี่ยเรามีโอกาสชนะได้ พวกเราก็ต้องรวมพลังกันให้สุดนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ รับชมและแสดงความเห็นคิดเห็นข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากไลค์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วแฟนพี่ๆน้องๆคิดว่ายังไงก็ อย่าลืมกดคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ครับ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ